สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับคุณครูอานพ ทันโหศักดิ์ในรายวิชาประวัติศาสตร์ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ จุดมุ่งหมายนะครับในการแบ่งช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์นั่นนั้นนะครับเป็นยุคสมัยต่างๆเพื่อให้เกิดความสะดวกในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวต่างๆของมนุษย์ในอดีตและช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับช่วงเวลาทางประวัติศาสตร์นั้นแบ่งออกเป็นสองสมัยด้วยกันนะครับคือ สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยประวัติศาสตร์นะครับ สมัยแรกนะครับสมัยก่อนประวัติศาสตร์เราก็จะแบ่งออกเป็นสองยุคด้วยกันก็คือยุคหินและยุคโลหะนะครับ ยุคหินนะครับข้าวของเครื่องใช้เครื่องมือนะครับก็จะทำออกมาจากหินนะครับไม่ว่าจะเป็นใบหอกนะครับ หรือว่ามีดอะไรต่างๆก็จะทำจากหินซึ่งเป็นเอาหินมากระเทาะนะครับแล้วให้เกิดคมแล้วก็ไปใช้งานนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับคือภาพเขียนในถ้ำนะครับภาพเขียนในถ้ำก็เป็นเกิดในช่วงยุคหินนะครับอ้างได้จากไหนเอ่ยก็คือที่ประเทศไทยก็จะมีที่ผาแต้มนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนเครื่องมือหินกระเทาะนะครับเราขุดพบที่จังหวัดน่านครับ ต่อไปครับยุคโลหะนะครับยุคโลหะก็คือยุคที่มนุษย์นำโลหะมาใช้เป็นเครื่องมือเครื่องประดับแล้วนะครับผมอ่านี้ก็ นิดนึงนะครับคือยุคโลหะนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสองยุคด้วยกันก็คือยุคแรกก็คือยุคสำริดยุคสองก็คือยุคเหล็กนะครับอ่ะเรามาดูนะครับที่บ้านเชียงบ้านเชียงนะครับมีเครื่องประดับสำริดแปลว่าบ้านเชียงอยู่ในยุคโลหะนะครับอ่ะและอย่างหนึ่งครับคือโครงกระดูกนะครับที่ขุดพบที่จังหวัดชลบุรีก็อยู่ในยุคโลหะเช่นกันครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มนุษย์ยุคโลหะนะครับก็จะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วไม่ย้ายถิ่นฐานเหมือนมนุษย์ยุคหินนะครับมนุษย์ยุคหินจะอยู่ในถ้ำแต่ยุคโลหะจะตั้งบ้านเรือนมีการเพาะปลูกนะครับ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับเรามาดูก่อนว่าก่อนเป็นยังไงยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ไม่มีตัวอักษรใช้นะครับไม่มีตัวอักษรใช้แต่ยุคสมัยประวัติศาสตร์ใช้ตัวอักษรบันทึกเรื่องราวแล้วนะครับ เราเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์กันเลยครับน่านี่ครับคือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนะครับซึ่งเป็นหลักฐานของประเทศไทยนะครับซึ่งประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ในสมัยสุโขทัยนะครับโดยพ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นนะครับ นี่คือลายสือไทยนะครับ คือตัวหนังสือที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ขึ้นครับ อ่าวันนี้นะครับคุณครูมีข้อคำถาม ห้า ข้อนะครับ ที่จะให้นักเรียนลองทำกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะแคปหน้าจอเป็นภาพลงต่างหาก เพื่อให้นักเรียนง่ายต่อการทำนะครับ ทำยังไงเอ่ย ให้นักเรียน เขียนลงสมุดนะครับ วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เขียนทั้งคำถามและคำตอบด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกครับ ภาพโครงกระดูกในถ้ำแสดงให้เห็นวิถีชีวิตในด้านใด หนึ่งครับ ที่อยู่อาศัย สอง การล่าสัตว์ สาม เพาะปลูก สี่ การทำเครื่องประดับนะครับ อ่า ตอบลงในสมุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสองครับ หลักฐานใดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์มีความเจริญมากที่สุด ข้อหนึ่งครับ รูปร่างโครงกระดูก สอง เครื่องปั้นดินเผา สาม เครื่องประดับจากโลหะ สี่ ขวานหินขัดนะครับ อืม ข้อนี้นะครับก็ จะเห็นนะครับว่ามันมีอะไรต่างกันอยู่ ยุคหินยุคโลหะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คือโลหะ อ่า นะครับ ต่อไปครับ ข้อสาม ข้อใดเป็นเกณฑ์ใช้แบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ หลังจากที่พูดข้างต้นไปก่อนหน้านี้นะครับ เราเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์โดยพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ประดิษฐ์ลายสือไทยขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูช้อยกันนะครับ ข้อหนึ่งครับ ประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ ข้อสอง ประดิษฐ์เครื่องนุ่งห่ม ข้อสาม ประดิษฐ์ตัวอักษร ข้อสี่ การสร้างบ้านเรือนนะครับนะ ต่อไปเลยครับ ข้อสี่ครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นกี่ยุคครับ อ่า หนึ่ง ข้อหนึ่งครับ หนึ่งยุค สอง สองยุค สาม สามยุค สี่ สี่ยุคครับ ข้อนี้ง่ายมากเลย เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนคงตอบได้ ต่อไปครับ ข้อสุดท้ายครับ ศิลาจารึกเป็นหลักฐานแสดงยุคสมัยของประวัติศาสตร์ยุคใด ข้อหนึ่ง ยุคหิน ข้อสอง ยุคโลหะ ข้อสาม ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ข้อสี่ สมัยประวัติศาสตร์ครับมา ตอบได้กันใช่ไหมครับ ในข้อนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะครับผม ห้าข้อไม่ยากเลย อ่า อย่าลืมนะครับ เขียนทั้งช้อย เขียนทั้งคำถามนะครับ ลงสมุด ห้า ข้อ สิบ คะแนนด้วยกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ